เคยเป็นคนผมเสียมาก่อนเสียมาก จนแบบว่ารู้สึกว่าผมเหมือนไม้กวาดเลยแบบแครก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 ข้างหลังจะเป็นแบบนี้อันนี้ตอนแบบยังไม่ได้จัดทรงนะคะอันนี้ตอนแบบแค่เราสาง คือถ้าคิดว่าแบบไอ้ผมดีผมดีมากผมสวยมากก็ไม่จริงนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เจอกับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มา test หรือว่ามาทำอะไรใด ๆ วันนี้จะมาตอบคำถาม Q&A เรื่องของผมนั่นเองนะคะลอนผมยังไงทำไมผมดีจังดูแลผมยังไงทำผมสีอะไร เราก็จะบอกก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนที่ผมเอ่อไม่ได้เป็นคนผมตรงนะ ตั้งแต่แรกเป็นคนผมหยักโศก แต่ก็แบบไม่ได้หยักมากไอก็เคยยืดผม อันนี้ไอยืดมาประมาณแบบจะสองปีแล้วนะคะ คือมันจะมีสองแบบไอเป็นการยืดแบบเคราติน จะบีบเขาไปบอกว่าพี่คะขอแบบธรรมชาติขอแบบไม่เรียบอะเป็นคนที่แบบเออไม่ให้ฟู เพราะเป็นคนชอบแบบว่าพวกจอนหรือปอยผมอะไรเงี้ยถึงเราจะชอบลอนผมแต่เราก็อยากให้มันตรง ไอเคยตัดสั้นสุดแบบมาก ๆ เลยประมาณบนไหปลาร้าด้วยซ้ำตรงนี้ แล้วก็ทีนี้มันก็ยาว อันนี้ไม่นับละ พอมาเข้าปีหนึ่ง เคยเป็นคนผมเสียมาก่อนเสียมาก จนแบบว่ารู้สึกว่าผมเหมือนไม้กวาดเลยอะถ้าสมมติหวีอะคือขาดเลยนะ แล้วแบบหวีแบบคนปกติอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ แบบแครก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 ตอนนั้นก็แบบอุ้ยยังไงดีทรีทเมนต์อบไอ้น้ำถามว่าช่วยไหมช่วย แต่มันแบบมันต้องใช้ระยะเวลาที่นานมากๆ แต่การตอบโจทย์ที่สุดก็คือการตัด ตัดปลายไปเรื่อยๆ ตัดปลายไปเรื่อยๆ แล้วตอนนั้นก็แบบโอ๊ยตัดเลยละกัน ก็เลยตัดเหลือแค่นี้ไหปลาร้าพอตัดไหปลาร้าปั๊บตั้งแต่นั้นเราก็ไม่ตัดเลย ถ้าความยาวประมาณนี้ได้เลยนะ ประมาณปีกว่า เพราะว่าไอเป็นคนผมยาวไว อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันที่เราผมยาวไวก็จะเน้นเป็นการที่แบบหมักทรีทเมนต์ถ้าสมมติเราไดร์อ่ะมันยังมีความแบบหยิกงอเหมือนผมมันช็อตด้วยอะทรีทเมนต์ไดร์เป่าผมละเป่าอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องแบบลง oil น้ำมันอ่ะ มันจะช่วยให้ผมลื่นได้ แต่อย่างสุดท้ายจริงๆ ตัดดีกว่าแล้วก็เลี้ยงผมใหม่ อันนี้คือแบบมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ ไม่งั้นก็จะเสียเวลาไปอย่างนั้น แล้วมันไม่สามารถคืนร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะเอาจริง เราใช้เป็นแบบตัว S สีส้มอะด้วยความที่เคยผมเสียมาก่อน ถึงตอนนี้จะผมดีแล้ว เราก็เลือกใช้แชมพูที่แบบว่าบำรุงผมเสียแห้งมากอะไรเงี้ย แล้วก็ครีมนวดต้องใช้ทุกครั้ง บางคนจะไม่ใช้ครีมนวดซึ่งไอทำไม่ได้ ไอรู้สึกว่าด้วยความที่เราเคยผมเสียมาก่อน ยังไงมันก็ต้องมีครีมนวด ไม่งั้นมันจะหวีไม่ได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะใช้ก็คือเป็นแพนทีนสี ม่วง มันรู้สึกว่ามันหอมมากหอมกว่าตัวเก่า ก็เลยแบบเออมันก็ดีเหมือนกัน เราก็เลยเน้นกลิ่นนิดนึง แต่ตัวนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นของนิดอองแซนที่เป็นของเกาหลีอ่ะ อันนี้เป็นตัวสีส้มมาใหม่แล้วรู้สึกว่าคือใช้ไปครั้งแรกนะ แต่กลิ่นอะกลิ่นเหมือนออกร้านทำผมเว้ย หรือว่าใครเคยใช้อยู่ก็รีวิวได้ คือตอนนี้ต้องบอกว่าผมมายเป็นคนที่ลอกไวมาก ล่าสุดนี้คือย้อมสีน้ำตาลเข้ม ประมาณอาทิตย์ไม่ถึงสองอาทิตย์น้องลอกเป็นแบบน้ำตาลแล้ว ซึ่งทุกคนจะรู้ว่าน้ำตาลเข้มมันก็คือแบบเหมือนดำเลยก็ว่าได้ มันเลยกลายเป็นสีที่แบบลอกมาแล้วแล้วผสมไปแล้วอะเลยตอบไม่ได้ว่าสีนี้คือสีอะไร แต่ว่าจะตอบแค่ว่าเคยทำสีอะไรมาบ้าง สีที่เคยทำก็จะมีน้ำตาลหม่นเขียวประกายเทานะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นสีสว่าง เป็นน้ำตาลหม่นเขียวที่แบบว่าทึบ ก็ล่าสุดก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนประกายเทา คนต้องดูก่อนว่าแบบเรามี ref การลอนแบบไหน เพราะว่าถ้าสมมติเราอยากได้ลอนเป็น volume จำเป็นนะคะที่จะต้องสไลด์ช่อหน้าหรือว่าซอยช่อหน้านิดนึง ถ้าสมมุติเราผมตรงเท่ากันหมดเลยอะ่ะ มันก็ได้แต่มันจะไม่เป็นชั้นอะนึกออกไหมมันจะแบบได้แค่แบบปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย เพราะว่าการซอยข้างหน้าอย่างของไอตรงนี้จะสั้นไออาจจะเอาไว้ลอนเปิดหน้า แล้วมันก็จะเป็นแบบ slope ปึ๊บชั้น level level อันเนี้ยมันจะช่วยสร้างเลเวล คือถ้าใครอยากให้ผมมีเลเวลเป็นชั้นอะแนะนำให้ซอยข้างหน้านะคะแล้วก็ไล่ลงมานิดนึง นี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแต่ไอบอกก่อนว่าไอใช้เป็นลอนของเลอซาชานะคะ ใช้อยู่สองขนาด เราไม่มั่นใจว่า สามสิบสอง หรือเปล่า อันนี้จะได้แบบว่าลอนแน่นขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเราจะลอนให้ดูด้วย เดี๋ยวขอเปิดน้องไว้ให้น้องร้อนก่อนอะทุกคนก็จะถามว่าดูแลผมยังไงทำไมผมดี <laughs> ไม่ได้ดูแลเอาจริงเป็นคนไม่ได้ดูแล ดูแลแค่อะเราสระเราใช้ครีมนวดจบแล้วอะเอาจริงเซรั่มไม่ก็แทบไม่ใส่นะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่แบบว่าถามว่าควรใส่ไหมควรใส่เพราะถ่ายงานผมเยอะมาก แต่แบบไม่ใส่อะอะไรเงี้ยแต่เป็นเป็นสิ่งที่ควรทำอันนี้แบบไม่ควรทำตาม อย่างแรกถ้าแบบสไตล์ไอนะสไตล์ไอจะเป็นคนที่แบบขี้เกียจไอจะแบ่งเป็นช่อก่อน ปึ๊บอันนี้ก็คือลอนไปเลยนะคะของไอจะเป็นลอนออกนะเพราะแบบชอบความที่มันแบบว่าเปิดหน้า แช่ไปนิดนึงให้น้องติดเดี๋ยวเราค่อยสางกันทีหลังคือยังไงก็ต้องสางปึ๊บแล้วก็ลาก ข้างหน้าถึงไออ่ะจะสไลด์ตรงนี้สั้นสังเกตเนี่ยจะเป็นช่อตรงนี้สั้นใช่ปะแต่ว่าข้างหลังไอคือตัดตรงนะไอแค่อยากให้ข้างหน้าไอแบบว่าลอนเปิดแล้วเป็นชั้นได้เฉยๆ ไอจะไม่แบ่งเป็นช่อเล็กขนาดนั้นเป็นคนที่แบบว่าชอบลอนใหญ่ แล้วแต่คน แต่ว่าวิธีที่ไอทำอ่ะผมสั้นผมยาวผมบ๊อบที่ชอบลอนอ่ะทำได้เหมือนกันหมดเลย ปึ๊บอ่ะปล่อย ดูตรงนี้นะความ slope ตรงปลายมันจะได้เข้าตรงนี้พอดีไอจะแบบไม่ลอนขึ้นสูงมากนะคะอันนี้แล้วแต่คนชอบเหมือนกันแล้วก็ทิ้งตรงปลายไว้นิดนึงเดี๋ยวเราจะมาย้ำอีกรอบอันนี้คือยังไม่เสร็จนะเสร็จแค่ข้างเดียวนี่แล้วตรงเนี้ยเห็นสังเกตปะมันก็จะมาเข้ากับตรงนี้ถ้าสมมติไอม้วนปึ๊บอย่างนี้ก็ได้เราจะรอให้มันเย็นก่อนนะคะในระหว่างที่รอเราจะมาทำอีกข้างแต่ว่าปัญหาของผมสไลด์ก็คือพอลอนแล้วมันก็จะเป็นไง ด้วยความที่มันไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันอีกที แล้วก็แนะนำว่าถ้าสมมติใครที่บอกว่าทำแล้วผมไม่ติดเลยอะถ้าสมมติเราลอนผมหลังจากสระผมอะแล้วถ้าผมไม่แห้งจริงอะ ยังไงมันก็ไม่ติดนะมันจะมันจะคลายไวมากไอสังเกตแล้วเวลาไอไปเที่ยวอะพอสมมติเราเป่าผมเสร็จแล้วใช่ปะถึงมันแห้งแล้วอะทิ้งไว้ก่อนเพราะมันยังจะมีความที่คงความชื้นอยู่ให้เราแบบทิ้งไว้สักพักก่อนสักครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วเราค่อยมาลอน เราค่อยแบบว่าให้ความร้อนอย่างอื่นช่วย อันนี้ก็เหมือนเดิมไอชอบมาเก็บช่อหน้านะคะตอนสุดท้ายว่าไอจะได้ดูว่าไอช่อก่อนหน้านี้มันแบบ slope ถึงตรงไหนนี่ แต่ถ้าไม่ชอบก็อาจจะจับเพิ่มก็ได้เป็นช่อนี้ ฟึบอาจจะสูงขึ้นนิดนึงถ้าใครชอบสูง ปล่อยช่อหน้าอาจจะแบบนี้เดียวเห็นไหมแล้วมันก็จะได้แบบว่าลอนเปิดแต่ยังไม่เสร็จนะ ถ้าอยากให้มันดูแบบเป็น volume ชัดๆเห็นลอนชัดๆให้จับใหม่ มันเป็น trick เดียวกับการที่ว่าเราแบ่งผมครึ่งหัวแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าแบ่งจริงแต่แอบแอแต่เราไม่แบ่งครึ่งหัวเพราะเราขี้เกียจเราจับเป็นช่ออย่างงี้ เป็นแค่ช่อด้านนอกอะค่ะ ปึ๊บแล้วก็ลอนแต่ว่าเหมือนข้างล่างเราได้แล้วใช่ไหมเราจะย้ำด้านบน นี่ แค่ด้านบนแค่นี้ นี่แล้วก็ทิ้งไว้แล้วเราก็ปล่อย เห็นไหมมันจะได้ตั้งแต่ข้างบนแต่ว่าถ้าอยากให้สวยจริงๆนะช่อหน้าตรงเนี้ยลอนที่โค้งแรกอะมันต้องเท่ากันเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บต่อไปก็จะเป็นช่อนอกนะคะไอจับประมาณอยู่ สามสี่ ช่อไอไม่ใช่คนเนียบขนาดนั้นอะ ทิ้งไว้สักแบบสิบวิเหมือนเดิมก็ได้เนี่ย นี่นะคะเราแบ่งออกมารอละแล้วก็ปล่อยอันนี้ เนี่ยมันก็จะแบบค่อยๆไล่ นี่จะไม่ได้เนียบมากนี่นะคะ ข้างหน้าไอจะไม่ทิ้งนาน หนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นี้พออ่อนๆนี่เห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้ ขอตัวทำอีกข้างจะไปอย่างรวดเร็ว นี่ฝั่งนี้ก็ได้นะคะมันจะยังดูแบบว่า เป็นลอนเป็นช่ออยู่เราก็จะแบบทิ้งให้มันเย็นนิดนึงว่าถ้าคลายตอนร้อนๆมันจะแบบดูคลายได้มากกว่าหวีมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดทรง ตอนที่เสร็จอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดูแบบฟูหรือแบบลอนเลยขนาดนี้นะมันต้องทิ้งเวลานิดนึงอ่ะแต่ว่าถ้าผ่านไประหว่างวันนิดนึงอ่ะจะบอกว่ามันสวยมากถ้าการสไลด์หน้ามันจะช่วยให้แบบว่าพอเสยปั๊บไม่ทื่อมันจะแบบอย่างเงี้ยแบบเป็นช่อปลายมาตรงนี้ข้างหลังจะเป็นแบบนี้อันนี้ตอนแบบยังไม่ได้จัดทรงนะคะอันนี้ตอนแบบแค่เราสาง เนี่ยเห็นไหมถ้าลอนเปิดอ่ะมันจะเป็น slope แบบนี้ถ้าใครทำแบบว่าดีกว่านี้ในเวลาที่แบบไม่ได้เร่งรีบไอ้ว่ามันสวยมากเลยเพราะว่าถ้าบางครั้งไงแบบไม่ได้รีบไปไหนแล้วเราจะลอนผมจะออกไปอีกทีตอนเย็นเนี่ยก็นั่งค่อยๆทำไปอ่ะมันก็แบบได้แล้วอ่ะคือถ้าเรารีบสางอ่ะคนผมดีเลยที่แบบรู้ว่าตัวเองอ่ะ ผมคลายไวมากอันเนี้ยอย่าเพิ่งรีบสางเพราะว่าคุณผมดีไงของอายจะแบบเน้นตรงปลายตรงเนี้ยอาจจะเสียนิดนึงด้วยความที่เราชอบลอนแต่ข้างบนอ่ะเราจะแบบไม่ย้ำมากเพราะเราไม่อยากให้ผมเราเสียคือถ้าคิดว่าแบบไอ้ผมดีผมดีมากผมสวยมากก็ไม่จริงนะคะแต่ว่าด้วยความภาพที่มันออกมาแล้วมันดูดีแต่ก็โอเคแหละยอมรับว่าผมไอดีขึ้นเยอะจากเมื่อก่อน ถ้าอยากให้ผมแบบฟื้นเร็วๆจริงๆเลยแนะนำว่าบางทีเขาก็ใช้แบบว่าทรีทเมนต์แทนครีมนวดเลยอะข้อเสียสำหรับแบบว่าทรีทเมนต์ยันแบบโคนอะไรเงี้ยผมมันจะมันไวอันนี้ข้อเสียแต่ถามว่าผมดีไหมมันดีขึ้นแล้วก็ถ้าเน้นความมั่นใจเรื่องกลิ่นอะไรเงี้ยแนะนำตัวนี้ติดแบบติดมากติดเหมือนน้ำหอมวันนั้นไปเที่ยวแล้วกลับมาก็แบบไม่ได้สระผมไงก็นอนตื่นมามันยังติดอยู่อันนี้ของ Bath and Body ตอนแรกลองใช้รู้สึกว่าดีจริงจนแบบตัวเองไปซื้อมาใช้ต่ออายใช้เป็นสีชมพูนะแล้วก็ตอนฉีดอ่ะมันจะมีความแบบออกประกายแต่ประกายไม่โป๊ฉีดแล้วรูแล้วก็แบบสว่างสวายไงไม่ใช่นะมันจะแบบอ่อนๆซึ่งมันสวยมันจะทำให้ผมคุณแบบสุขภาพดีและอีกอย่างแบบหอมมากและอย่าฉีดเยอะมัน work มากหมดแล้วนะคะ Q and A หรือว่าถ้าใครอ่ะมีคำถามสงสัยเรื่องอื่นแต่งหน้าหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เดี๋ยวเราจะไปตอบแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะมีหลายช่องทางมากด้านบนเลยนะจ๊ะในแคปชั่น YouTube ไอ จี ใดๆ Twitter ลืมมีเยอะมากค่ะแม่โอเคก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้อายไปก่อนนะคะจบแล้วนะกับเรื่องผมบ๊ายบาย
ติดตามคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์และเทรนด์ beauty ใหม่ ๆ ได้ที่ Channel CHNY บอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีห่วง เราไม่มีกั๊ก ปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย